สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่3เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง นักเรียนคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย หลายๆคนอาจจะตื่นนอน เวลาไม่เท่ากันนะคะ อย่างในภาพนี้ เราก็จะเห็นส่วนประกอบของนาฬิกา เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตรงนี้นะคะ เข็มสั้นนะคะ เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกา ส่วนอีกเข็มนี้นะคะ เข็มยาว เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที และเข็มสีแดงเล็กๆนี้นะคะ จะบอกเวลาเป็นวินาทีนั่นเองค่ะ และเข็มสั้นเนี่ย เข็มสั้นจะเดินช้าที่สุดเลย เข็มและเข็มที่เดินเร็วที่สุดก็คือเข็มวินาทีนะคะ มาเข้าสู่เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีทั้งกลางวันและกลางคืนได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ในรูปนี้เป็นรูปนาฬิกาที่มีเข็ม สั้นและเข็มยาวนะคะ เวลานี้เป็นเวลาใด จะมีฝั่งที่เป็นกลางวัน แล้วก็ฝั่งที่เป็นกลางคืน ถ้าเป็นกลางวันนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข9 เข็มยาวชี้ที่เลข12นะคะ ตรงนี้จะอ่านว่า9นาฬิกานะ ส่วนถ้าเกิดเป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะนักเรียน หลังจากเข็มสั้น เดินไปหลัง เลข12นะคะ เราจะอ่านเวลาเป็น เมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลข1เราจะอ่านเวลาเป็น13นาฬิกา ชี้ที่เลข2อ่านเวลาเป็น14นาฬิกานะคะ ชี้ที่เลข3เป็น15นาฬิกา ชี้เลข4เป็น16นาฬิกา ชี้เลข5เป็น17นาฬิกา ชี้ที่เลข6จะเป็นเวลา18นาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเคารพธงชาติแล้ว18นาฬิกา ชี้ที่เลข 7 เข็มสั้นมาชี้ที่เลข 7 จะเป็นเวลา 19 นาฬิกา หรือเราเรียก กันติดปากว่า 1 ทุ่มใช่ไหมคะ ถ้าชี้เลขที่เลข 8 จะเป็นเวลา 20 นาฬิกา ชี้ที่เลข 9 ถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนก็จะเป็นเวลา 21 นาฬิกานั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างต่อไป เข็มสั้นในภาพนี้นะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาดังนั้น ในภาพนี้นะคะ จะบอกเวลาเป็นเวลา 7 นาฬิกา ส่วนเข็มยาวคือ เข็มสีแดงนี้นะคะ บอกเวลาเป็นนาที แล้วมันกี่นาทีล่ะชี้ที่เลข 3 เนี่ย เราก็มานับดูเลย เวลานะคะนับเวลาเป็นนาทีเนี่ย เราเริ่มนับ ระหว่างช่องนี้นะคะ ในหนึ่งช่องระหว่างเลข 12 ถึงเลข 1 จะมีช่องย่อยๆอยู่ เขาเรียกว่าเป็นช่องนาทีนะคะ หนึ่งช่องก็คือ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที ดังนั้นระหว่าง ตัวเลขนี้ก็คือเป็นเวลา 5 นาที พอมา ถึงเลข 2 ก็บวกเพิ่มไปอีก 5 นาทีก็เป็น 10 นาทีนะคะ มาถึงเลข 3 บวกเพิ่มอีก 5 นาทีก็เป็นเวลา 15 นาที ดังนั้นเข็มยาวชี้ที่เลข 3 จะบอกเวลาเป็น 15 นาทีนะคะ เวลากลางวันจึงอ่านได้เป็น 7 นาฬิกา 15 นาที ส่วนเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เวลากลางคืน เราก็จะอ่านเวลาเป็น 19 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ ก็คือ เวลาที่เราอ่านเวลาหลัง 12 นาฬิกา แล้วก็ ถ้าเกิดชี้ที่เลข 1 เราก็อ่านเป็น 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ ดังนั้นเวลากลางคืนก็จะอ่านเป็น 19 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ ส่วนเวลาแบบนี้นะคะ เราอาจจะเห็น บนหน้าจอโทรศัพท์หรือ นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาข้อมือนะคะ เลข 1ข้างหน้าหลังจุด 2 จุดนี้เป็นจะบอกเวลาเป็น นาฬิกา ส่วนถ้าเกิดตัวเลขหลังเครื่องหมายจุด 2 จุดนี้นะคะ จะแสดงเวลาเป็นนาที ดังนั้นเราจะอ่านได้เป็น 1 นาฬิกา 45 นาทีนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะแบบนี้นะคะ นาฬิกากลมๆมีตัวเลขแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกา แบบเข็มนะคะ บนหน้าปัดนาฬิกา แบ่งเป็นกี่ช่องใหญ่ เดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะ เริ่มนับตั้งแต่ เลข12มา จากเลข12ถึงเลข1 1ช่อง จากเลข1ถึงเลข2 2ช่อง จากเลข2ถึงเลข3 3ช่อง 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดังนั้นนะคะบนหน้าปัดนาฬิกาจะแบ่งออกเป็น12ช่องใหญ่นะคะ แล้วถ้าเกิด1ช่องใหญ่เนี่ยจะแบ่งเป็นกี่ช่องเล็กนะคะเดี๋ยวเรามานับกันดู1 2 3 4 5นะคะ1ช่องเล็กจะแบ่งออกเป็น5ช่องนะคะ นาฬิกาแบบเข็ม ถ้าเป็นเข็มสั้น เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง หรือนาที คำตอบก็คือเข็มสั้นจะ บอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นเข็มยาว เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นชั่วโมงหรือนาที คำตอบก็คือเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ เข็มยาวเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องเล็กเป็นเวลาเท่าใด เข็มยาวนะคะ เรารู้แล้วว่าเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เมื่อเข็มยาวเดินไปเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องเล็ก เคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องเล็ก ก็แสดงว่า บอกเวลาเท่ากับ1นาทีนะคะ ถ้าเคลื่อนที่ไป2ช่องก็2นาที3ช่อง3นาที4ช่อง4นาที5ช่อง5นาทีนะคะ แสดงว่าระหว่างช่องใหญ่นี้ บอกเวลาเท่ากับ5นาที เข็มยาวเคลื่อนที่ไป1ช่องใหญ่เป็นเวลา5นาทีนะคะ ถ้าเคลื่อนที่ไปอีก1ช่องใหญ่ก็บวกเพิ่มมาอีก5นาที เป็น10นาที บวกเพิ่มไปอีก5ชี้ที่เลข3บวกเพิ่มอีก5ก็เป็น15 20 25 5 30 35 40 45 50 55 60นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดเข็มยาวเคลื่อนที่ครบ1รอบ จะเป็นเวลา60นาทีนะคะ เข็มยาวหมุนครบรอบ1รอบใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ไปกี่ช่องใหญ่เมื่อกี้คุณครู เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ถ้าเข็มยาวเคลื่อนที่ไป ครบ1รอบเลย จากเลข12หมุนวนกลับมาที่เดิมถึงเลข12เหมือนเดิม เข็มยาวเคลื่อนที่ไปกี่ช่องใหญ่ก็คือ เราได้นับไปแล้วก็คือ12ช่องใหญ่นะคะ คิดเป็นเวลาเท่าใด ใน1ช่องเป็นเวลา5นาที5นาที5นาทีนะคะ นับไปเรื่อยๆจนครบ วนกลับมาถึงเลข12ก็จะได้เท่ากับ60นาทีนั่นเอง มาดูนะคะ เข็มสั้นเคลื่อนที่ไปกี่ช่องใหญ่ คิดเป็นเวลาเท่าใด ถ้าเกิดว่าเข็มสั้น ตอนนี้ชี้ที่เลข6ใช่ไหมคะ ถ้าเคลื่อนที่ครบ1รอบ เคลื่อนที่ครบ1รอบ วนกลับมา ที่เดิมนะคะ จะเคลื่อนที่ไปกี่ช่องใหญ่และคิดเป็นเวลาเท่าใด จากเลข6เข็มสั้นชี้ไปที่เลข7เลข8เลข9วนกลับมาถึงเลข6เหมือนเดิมนะคะ เข็มสั้นจะเคลื่อนที่ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คำตอบก็คือเข็มสั้นเคลื่อนที่ไป12ช่องใหญ่นะคะ1ช่องใน1ช่องเนี่ยก็คือ1ชั่วโมง แสดงว่าถ้าเข็มสั้นเคลื่อนที่ครบ1รอบก็จะเป็นเวลา12ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองอ่านเวลาดูนะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ จากรูปนี้นะคะ รูปนาฬิการูปนี้เราจะเห็นว่าเข็มสั้นเนี่ย เราดูที่เข็มสั้นก่อนตอนแรกนะคะ เข็มสั้น ชี้ที่เลข7นะคะ แสดงว่าจะบอกเวลาเป็น เวลา อะไรเอ่ย เขาบอกว่าเป็นเวลากลางวันนะคะ กลางวันก็คือถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลข7ก็จะเป็นเวลา7นาฬิกานะคะ ส่วนเข็มนาที ชี้ระหว่างเลข3กับเลข4นะคะ เดี๋ยวเราจะมานับ เข็มนาทีนะคะว่าได้กี่นาที เริ่มนับตั้งแต่หลังเลข 12 นะคะ 1 ช่อง 1 ช่องนะคะ ก็จะเท่ากับ 5 นาที 1 ช่องใหญ่เท่ากับ 5 นาที ถ้าเกิดเป็น 1 ช่องเล็กจะเท่ากับ 1 นาทีนะคะ ระหว่างเลข 1 ถึงเลข 2 บวกเพิ่มไปอีก5 นาทีนะคะ ก็เป็น 10 นาที มาถึงเลข 3 ก็เป็น 15 นาที ทีนี้นะคะ เข็มยาวชี้ที่ตรงนี้นะคะ ก็บวกเพิ่มไปอีก 15 แล้วก็ 16 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 17 นะคะ เราก็จะได้เวลากลางวันเป็นเวลา เข็มสั้นบอกว่า 7 นาฬิกา เข็มยาวบอกว่า 17 นาทีนะคะ7 นาฬิกา 17 นาทีนั่นเอง และถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ ตอนกลางวันอ่านเวลาได้ 7 นาฬิกา 17 นาที ถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนนะคะ เราต้อง อ่านเวลาเป็น ถ้าเกิดเป็นเวลาหลัง 12 หลังเลข 12 นะคะ ก็จะเป็นนับเป็น 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เวลากลางคืน จะเป็นเวลา 19 นาฬิกานะคะ ส่วนเข็มยาวเข็มนาทีก็คือ เป็นเหมือนเดิมก็คือ 17 นาที แล้วก็จะได้คำตอบเป็น 19 นาฬิกา 17 นาทีนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อนี้เลยนะคะ นาฬิกาแบบเข็ม เราจะมาดูเวลาตอนกลางวันก่อนนะคะ เราดูว่าเข็มสั้นชี้ที่ ยังไม่ตรงเลข 5 นะคะ แสดงว่าเวลาต้อง อยู่ระหว่าง เลข 4 กับเลข 5 นี้นะคะ ก็คือยังไม่ถึงเลข 5 เวลากลางวันนะคะ ถ้าเกิดเข็ม สั้นเดินมาหลังจากเลข 12 นะคะ ถ้าชี้เลข 1 ก็จะเป็น 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา ถ้าชี้เลข 5 ก็เป็น 17 นาฬิกา แต่ตรงนี้นะคะ เข็มสั้นยังไม่ชี้ถึงเลข 5 ก็แสดงว่าจะเป็นเวลา 16 นาฬิกานะคะ และเรามาดูที่เข็ม นาที เข็มนาที ชี้ที่ ชี้เลยเลข 10 มาแล้วนะคะ 1 ช่อง เดี๋ยวเราจะมานับช่องนาทีกันนะคะเริ่มนับตั้งแต่หลังจากเลข 12 1 ช่องใหญ่เท่ากับ 5 นาที บวกเพิ่มอีก 5 นาทีก็เป็น 10 นาที 15 20 25 30 35 40 45 50 นะคะ แล้วบวกเพิ่มไปอีก 1 ช่อง 50 แล้วบวกอีก 1 ก็เป็น 51 นะคะ ดังนั้นเวลากลางวันก็จะได้เป็น 16 นาฬิกา 51 นาทีนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ เวลากลางคืน หลังจาก เข็มสั้น เดินมา ที่เลข1นะคะก็จะเป็น1นาฬิกา2นาฬิกา3นาฬิกา4นาฬิกา5นาฬิกานะคะแต่เข็มสั้นเนี่ยยังไม่ชี้ถึงเลข5แสดงว่าเวลากลางคืนก็จะเป็นเวลา4นาฬิกานะคะส่วนเข็มยาวก็จะเป็นเวลา51นาทีเหมือนเดิมนะคะก็จะได้คำตอบเป็น4นาฬิกา51นาทีนั่นเองค่ะ สรุปนะคะจากการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะนาฬิกาแบบเข็มคือนาฬิกาที่เป็น เรือนกลมๆนะคะ จะให้เราพิจารณาที่เข็มสั้นและเข็มยาวนะคะเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาและเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะส่วนนาฬิกาแบบตัวเลข นาฬิกาแบบตัวเลขที่เราเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์หรือว่านาฬิกาข้อมือนะคะตัวเลขหน้าเครื่องหมาย จุด2จุดนะคะจะแสดงเวลาเป็นนาฬิกาส่วนตัวเลขหลังเครื่องหมายจุด2จุดจะแสดงเวลาเป็นนาทีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ เรารู้ว่าเข็มสั้นเนี่ยคือบอกเวลาเป็นนาฬิกาส่วนเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีใช่ไหมคะ มาดูเข็มสั้นก่อนถ้าเข็มสั้น ชี้ที่เลข12และหลังจากเลข12นะคะ ตอนในเวลาตอนกลางวัน ก็จะบอกเวลาเป็น13นาฬิกา14นาฬิกา15นาฬิกา16นาฬิกา17นาฬิกา18นาฬิกานะคะ พอมาชี้ที่เลข7เข็มสั้นชี้ที่เลข7นะคะก็จะเป็นเวลา19นาฬิกา19นาฬิกานะคะก็จะเริ่มเป็นเวลาตอนกลางคืนแล้ว เอาใหม่ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเข็มสั้น ชี้ไป1ช่องใหญ่นะคะใน1ช่องใหญ่ก็จะบอกเวลาเป็น1ชั่วโมง แสดงว่าถ้าเกิดเข็มสั้น เดินครบรอบ1รอบนะคะเราก็จะนับช่องใหญ่ได้ทั้งหมด12ช่องนะคะก็คือ12ชั่วโมงนั่นเองส่วนเข็มนาทีก็ มีทั้งหมด 12 ช่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ซึ่งใน1ช่องใหญ่ก็จะแบ่งเวลา มีช่องเล็กย่อยๆนะคะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ช่องนะคะ ก็คือบอกเวลาเป็น 5 นาทีนะคะ และถ้าเกิดเดินครบ เข็มยาวเดินครบ1รอบ ก็จะเป็นเวลาทั้งหมด 60 นาทีนะคะ ซึ่ง60 นาทีเนี่ยก็จะเท่ากับ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ สำหรับการบอกเวลา ตอนกลางวันนะคะ หลังจาก 12 นาฬิกาแล้วหรือว่าเวลาเที่ยงเนี่ย ถ้าเกิดเข็มสั้นชี้ที่เลข1เราจะบอกเวลาเป็น 13 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข2บอกเวลาเป็น 14 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข3บอกเวลาเป็น 15 นาฬิกา ชี้ที่เลข4เป็น 16 นาฬิกา ชี้ที่เลข5เป็นเวลา 17 นาฬิกา ชี้ที่เลข6เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ ก็คือ 6 โมงเย็นนั่นเอง และถ้าเกิด หลังจาก 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกาไปแล้ว ก็จะเริ่มเป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลข7เป็นเวลา 19 นาฬิกานะคะ ชี้เลข8 20 นาฬิกา ชี้เลข9 21 นาฬิกา ชี้เลข10 22 นาฬิกา ชี้เลข11 23 นาฬิกา และชี้เลข 12 เป็นเวลา 24 นาฬิกา หรือเวลาเที่ยงคืนนั่นเอง และหลังจากเวลา 24 นาฬิกานะคะ ก็จะเริ่มเป็นวันใหม่แล้วนะคะ ถ้าเข็มสั้นมาชี้ที่เลข1ก็จะเป็น 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา 6 นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นเวลาในตอนเช้าแล้วนะคะ สำหรับ เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ ถ้าเข็มยาว เดินหลังจากเลข 12 มาแล้วนะคะ 1 ช่องใหญ่ก็จะเป็นเวลา 5 นาที เดินมาอีก 1 ช่องใหญ่เป็นเวลา 10 นาที เดินมาที่เลข 3 นะคะ ก็เป็นเวลา 15 นาที เลข 4 20 นาที เลข 5 25 นาที เลข 6 30 นาที เลข 7 35 นาที เลข 8 40 นาที เลข 9 45 นาที เลข 10 50 นาที เลข 11 55 นาที และเดินมาครบ 1 รอบ ชี้ที่เลข 12 ก็จะเป็นเวลา 60 นาทีนะคะ ซึ่ง 60 นาทีก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคนะคะ ก็คือจุด หรือทวิภาคนะคะ ก็คือจุด2จุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทบทวนที่คุณครูสอนนะคะ